คนที่เงียบหายไปเขาคิดอะไรอยู่ ทำไมเขาถึงเงียบ อยากจะรู้เรามาตามดูกันเลยค่ะ ใครคนนั้นของคุณที่เขาเงียบหายไปห่างหายไปแล้วเงียบเงียบ หายหายนะคะ ทำไมถึงเงียบมาดูสิคะว่าตอนนี้เขาคิดอะไรและทำอะไรอยู่นะคะ ไพ่ทาโรต์ขา ใครคนนั้นของ เอฟ ซี พี่เมย์ที่เขาเงียบหายไป ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่และทำอะไรอยู่เหรอคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า เขาตอนนี้เขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานใหม่นะคะ มีการเดินทางอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ณ ตอนนี้ทำให้เขาเงียบหายไปก็คือเขาทำโปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะโยกย้ายงานใหม่ อาจจะโยกย้ายตำแหน่งรับผิดชอบมากขึ้น หรืออาจจะมีการเดินทางในการทำงานของเขานั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะที่เงียบหายไปตอนนี้นะคะ ยุ่งอยู่กับการงานและการเดินทางนั่นเองนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูอีกสิคะว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่และทำอยู่ตอนนี้คือคิดอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่เมย์ปิดไพ่ไว้ก่อนไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover นะคะ ถึงเขาจะยุ่งอยู่กับการทำงานของเขาแต่สิ่งที่เขาคิดเขาก็คิดถึงคุณนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีราศีมิถุนก็เป็นไปได้นะคะ และบอกเลยว่าเขาคิดว่าคุณคือคู่รักของเขานะคะ ถึงแม้จะยุ่งกับการทำงานถึงแม้ว่าจะเงียบแต่ในใจเขาก็คิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะ มาดูอีกใบค่ะ สิ่งที่เขาคิดอยู่นะตอนนี้คืออะไรนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณไพ่ขึ้นมา The Justice นะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าถ้าคุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปแล้วแล้วก็สิ่งที่ตอบกลับมามันจะเป็นผลตอบกลับที่มีคุณค่าคู่ควรที่คุณจะได้รับเขาจะไม่มองข้ามและสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะเกิดขึ้นนะคะ ในเร็วๆนี้แน่นอน มันอยู่ในความคิดของเขาที่เขาจะกลับมาและตอบแทนสิ่งที่คุณทำอย่างยุติธรรมนั่นเองค่ะ มาดูอีกใบนะคะ สิ่งที่เขาคิดและเผชิญอยู่ เขามองว่าคุณคือคนในฝันของเขา เขามีความฝันนะคะ ที่จะให้คุณนะคะ เป็นคนในความจริงของเขา และนี่คือสิ่งที่เขาคิด เขาจะทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอน ให้เป็นไปอย่างสิ่งที่เขาฝัน และสิ่งที่เขาคิดและจินตนาการไว้ก็คือการได้ใช้ชีวิตกับคุณนั่นเองค่ะ